วันนี้ช่องเปิดตำนานเล่าขานที่มาจะพาทุกท่านไปกราบสักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่วัดไร่ขิงกันค่ะ วัดไร่ขิงเป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธาน ที่ชาวนครปฐมเคารพนับถือ เดิมเป็นวัดราชต่อมาจึงยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แม้จะได้รับการตั้งชื่อใหม่เป็นวัดมงคลจินดาราม ทว่าชาวบ้านก็ยังคงเรียกด้วยความคุ้นเคยว่าวัดไร่ขิงตามชื่อของชุมชนแถบนี้ ซึ่งในอดีตเป็นที่อยู่ของชาวจีนและนิยมปลูกขิงกันอย่างแพร่หลาย เล่ากันว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงล่องน้ำมาในแม่น้ำนครชัยศรีก่อนจะถูกอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดไร่ขิง ชาวบ้านเลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์มาแต่โบราณ โดยเฉพาะเรื่องการขอพรให้หายเจ็บไข้และขอให้สมปรารถนา